ครับสวัสดีครับวันนี้รักสมุนไพรก็พาท่านผู้ชมมาเข้าป่าตามหาสมุนไพรนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเราก็คือต้น ตานกกดนะครับ ลักษณะ ผลก็จะมีผลสีนะออกสีน้ำตาลเข้มอย่างนี้นะครับ เวลาสุกเขาก็จะเป็นผลสีแดงนะครับตัวนี้ยังอ่อนอยู่นะครับ สมุนไพรชนิดนี้ก็เป็นสมุนไพรที่ช่วย บำบัดและรักษาผู้ป่วยที่เป็น โรคไตนะครับ หรือโรคเบาหวานนะครับ แล้วก็ช่วยขับปัสสาวะช่วยขับของเสียนะครับ การที่ขับปัสสาวะก็คือการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปนะครับ เช่นของฝาดของหมักของดองนะครับ แล้วก็อาหารที่เค็มเปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับ ก็ไปสะสมอยู่ในไตของเรานะครับ ก็จะทำให้ไตของคุณเสื่อมนะฮะ วันนี้เราก็มาทำความรู้จักกับต้นตานกกดนะครับ เป็นสมุนไพรที่ ดีต่อสุขภาพนะครับ ใช้ลำต้นนะครับประมาณ 30 กรัมนะครับ ต้มน้ำดื่มนะครับ ช่วยรักษาโรคเบาหวานนะครับ ช่วยรักษาโรคไตนะฮะแล้วก็ช่วย แก้กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับบำรุงกำลังนะครับบำรุงธาตุนะฮะ ลักษณะของต้นตาลนกกดลดการอักเสบนะครับ ช่วยขับของเสียออกจากร่างกายนะครับ ช่วยขับเหงื่อนะครับ ลักษณะใบนะฮะ ใบก็จะเป็นใบลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยลักษณะใบตาลนกกด ลักษณะผลนะครับ ใช้น้ำประมาณลิตรครึ่งนะครับตาลนกกดประมาณ30 กรัมนะครับ ตะไคร้3 ใบนะครับ ต้มเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารนะครับ ดื่มเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารนะครับ ก็จะช่วย ให้เบาหวานของคุณลดลงนะครับ ช่วยลดไขมันในเลือดนะครับ แล้วก็ช่วยรักษา โรคไตของคุณได้นะครับสมุนไพรตานกกดนะครับ นี่ฮะ ลักษณะเปลือกต้นตรงนี้ก็จะเป็นป่า อุดมสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ พืชพันธุ์สมุนไพรเยอะแยะมากมายนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็ นี่ฮะ เป็นป่าสมุนไพรเบญจพรรณที่ สมบูรณ์แบบนะครับ มีแต่ไม้อันนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นของ ต้นงิ้วนะครับงิ้วแดงนะฮะลูกงิ้วแดง ก็เป็นยาช่วยขับปัสสาวะเช่นกันนะครับ เป็นสมุนไพรหลากหลายนะครับ นี่พากันชมเลยๆไปเลยนะครับ ตาลนกกดตรงนี้ก็มีเยอะมากนะครับ มีหลายต้นนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่นะฮะ ลูกเต็มต้นเลยนะครับ ตาลนกกด โอเคนะครับ สวัสดีครับ